วัดีค่ะวันนี้นะคะพบกับจิฟฟี่เชดกี้สไตล์แล้วนะคะวันนี้ก็เช่นเคยนะ,ะมานี่เจอของใหม่นะคะพอดีเข้าไปในเซเว่นแล้วก็ไปเจอเจ,อเจ้าตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะคะมี2รสชาติอันนี้นะคะก็จะเป็นรสเย็นตาโฟหมอ้อไฟนะคะเนี่ยกำกับไว้ด้วยว่าสูตรคลุกคลิกนะคะเย็นตาโฟหมอ้อไฟส่วนอันนี้เป็นรสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะ ก็บอกว่าเป็นเส้นปลาเต็มๆนะคะไม่เน้นแป้งอันนี้ยี่ห้อทาโรนะคะทาโรเหมือนกับที่เรากินเส้นขนม,มเส้นปลาแน้่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เราก็จะทําการชงบอกว่ามันสามารถต้มได้สองแบบก็คือตั้งน้ำนะคะแล้วก็ต้มและอีกแบบนึงคือใช้เป็นแบบไมโครเวฟเนี่ยเขามีวิธีการบอกอยู่ด้านหลังนะตัวนี้เนี่ยถ้าจาไม่ผิดก็น่าจะซองละ3 9บาทนะคะ เห็นซองแบบนี้นะคะสีสันเนี่ยมันจัดจ้านมากเลยก็เลยจัดมาสองซองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะลองอ่าต้มซองนี้ละกันเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะเพราะว่าชอบกินเย็นเตาโฟนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่าด้านในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนาะเส้นป่างเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยจะดีเหมือนกับซองที่สวยมากๆนี่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวติดตามมดูกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจะมีเป็นเครื่องปรุงมาให้นะคะมีสองซองแล้วมีซองใหญ่กับซองเล็กนะคะแล้วก็ข้างในกินเหมือนกับปลาฮาโลเลยกินเหมือนปลาฮาโลแล้วก็ลักษณะเส้นก็เหมือนปลาฮาโลแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาต้มกันเลยนะคะ น,นี้นะคะมันจะเป็นคล้ายๆกับต้นไอ้เครื่องปรุงนะเหมือนแบบคล้ายๆเต้าหู้ยี้อ่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทําการต้มเจ้าก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเรียบร้อยแล้วตั้งน้ําให้เดือดนะคะแล้วก็เอาเส้นเนี่ยลงไปลวกน้องหนึ่งนาทีก็ขึ้นมาใส่เครื่องปรุงนะคะตาเป็นอย่างนี้นะคะกลิ่นก็หอมนะคะเพราะมันมีกลิ่นเหมือนกับเจ้า,าปลาทาโร่นะเส้นก็พอประมาณนะคะเดี๋ยวจะลองชิมก่อนนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะก็เข้มข้นนะคะมีรสเผ็ดด้วยนะ เผ็ดๆหวานๆนะคะแล้วก็คือรสชาติดีเลยเนอะเหมือนแบบเม้าไฟอะครับอกอย่างเตาฟัเม้าไฟเดี๋ยวลองชิมเส้นก่อนลองชิมว่ารสชาติของเส้นเนะี่ยมันเป็นยังไงเส้นนะคะมันก็จะเออก็เหมือนนึกถึงเฟลกินปาทาโั้ไมเออแต่ว่าอันนี้มันจะนุ่มๆกว่า มันเหมือนเหมือนแช่น้ำมาใช่ไหมคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกถึงการกินเส้นปลานะคะก็มีกลิ่นของความเป็นทาโล่อยู่แต่ว่ารสชาติเนี่ยแซ่บเลยเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะครบรส หมดไปแล้วนะคะ1นถ้วยสำหรับเย็นตาโฟมไฟรสชาติก็เปรี้ยวเผ็ดหวานครบรสเลยแซบ่บแซ่บมากปริมาณก็พอประมาณนะกินแบบเบาๆไม่แน่นมากแต่ว่าเดี๋ยวจะลองอีกซองหนึ่งเลยเพราะว่ายังไม่อิ่มเดี๋ยวลองเป็นนี่เลยเจ้านี้ต้มยำกุ้งน้ำข้นต่อเนื่องเลยนะคะเดี๋ยวจะทำการต้มแล้วก็กิมแล้วเดี๋ยวมาบอกว่ารสชาติมันเป็นยังไงอันไหนอร่อยกว่ากัน เครื่องของต้มยำนะคะกลิ่นนะคะแบบต้มยำนำมาเลยสีแบบ,บนวลน,นวลนมากค่ะหลังจากที่เราไปทำการต้มมาอีกหนึ่งซองแล้วนะคะเป็นเจ้าต้มยำน้ำข้นนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอิสันมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะคะน้ำนะคะก็จะเป็นสีแบบ,บนวลนวลเลยเหมือนกับต้มยำน้ำข้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามา ทิมกันดูว่ารสชาติเนี่ยจะเข้มข้นขนาดไหนเนาะแล้วก็ระหว่าง2รสชาติเนี้ยรสชาติไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะ ก็ทําการทดสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสําหรับว๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะคะของทาโร่นะตองรสชาติเลยโดยส่วนตัวนะคะมีความรู้สึกว่าอันนี้อันนี้รสต้มยำนะคะต้มยำน้าข้นนนัวเนาะเหมือนแล้วก็สีมันก็จะแบบว่านนลๆเหมือนกับต้มยำแต่ว่าจะไม่ได้แซ่บมากนะคะรสชาติก็กําลังลดีเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆเผ็ดไม่มากนิดหน่อยส่วนอันนี้เป็นรสเย็นตาโฟหม้อไฟนะคะมีความรู้สึกว่าอันนี้มันจะเผ็ดกว่านะอันนี้จะเปรี้ยวหวานเผ็ดแบบอ่ะหม้อไฟอ่ะ เอออันนี้ครบรถเลยอันนี้จะอร่อยนะคะมีความส่วนตัวนะเพรว่าอันนี้อร่อยกว่าอร่อยกว่าตม้มยำเพราะว่าเดยดยส่วนตัวชอบกินเย็นตาโฟอยู่แล้วด้วยก็อาจจะเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะแล้วแต่ใครจะชอบรูปแบบไหนนะคะก็ยังไงลองไปตามซื้อมาชิมกันดูได้นะคะแล้วก็รสชาติไหนที่ เพื่อนๆชอบก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรือว่าชอบอันไหนมากกว่ากันหรือว่าชอบเย็นตาโฟเหมือนกันก็มาคอมเมนต์บอกได้นะวันนี้ก็มาแนะนําเพียงแค่นี้ค่ะไปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะกดไลค์กด, like, กดแชร์เป็นกาลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวมีสินค้าอะไรใหม่ๆก็จะมารีวิวให้ดูเนาะ <c oughs> เผื่อว่าใครอยากจะลองติดตามไปลองหามาชิมบ้างนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย